ก็คลิปวิดีโอนี้ผมทำมาเพื่อเอาไว้ดูเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่อยากดูด้วยกันก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผมจะหามังงะหรือการ์ตูนใหม่ๆมาลงให้เรื่อยๆและอัปเดตตอนไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนท่านใดที่อยากจะโดเนทเป็นกำลังใจให้ผมก็ผมจะทิ้งเครดิตไว้ตรงนี้นะครับ งั้นไปรับชมกันเลยครับ
การประลองใหญ่กำลังเริ่มขึ้น ยา ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าจะแพ้ แต่ก็ยังฮึกเหิม คนมองโลกในแง่ดีอย่างเจ้าหาได้ยากจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ว่ายังไงก็ต้องทำให้ดีที่สุด ฮึบฮึบ <coughs> โควิดแดกแล้ว <coughs> อืม <coughs> ยังยังไอไม่เลิก ศิษย์พี่หลิว อาการของท่านดูไม่ค่อยดีนะ <coughs> ข้าฝึกฝนผิดพลาดนะ <coughs> ข้าเลยไม่สบาย ข้าหวังว่าต้องหาวิธีรักษาสักหน่อยดีกว่า ศิษย์พี่อี้เอ๋อ ตอนนี้ เขาบาดเจ็บ ข้าได้ลองวิธีการรักษาที่ข้าคิดออกมาหมดแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ผล เฮ้ย อาการของเขาตอนนี้จะใช้พลังแค่หกส่วน ในการต่อสู้ยังไม่ได้ด้วยซ้ำ เออ ศิษย์แท้จริงอันดับหนึ่งของสำนักเหิงหยวน แม้แต่พลังต่อสู้ตามปกติก็ยังออกมาใช้ไม่ได้ การประลองระหว่างสามสำนักใหญ่ครั้งนี้ นิกายเหิงหยวนของเราคงต้องพ่ายแพ้อย่างน่าสังเวช เฮ้ย เราก็เป็นเพียงมนุษย์ ทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้ ส่วนผลนั้น คงต้องปล่อยให้สวรรค์เป็นผู้ตัดสิน ไป คนของตระกูลช้างกวนมาถึงแล้ว ตระกูลฉีแห่งหนันเจียนมาถึงแล้ว ตระกูลซื่อถูแห่งชีฉู ตระกูลหวังแห่งเป่ยฉวน ขอแสดงความยินดีกับเจ้าสำนัก งานประลองยังไม่เริ่มเลย ก็มีคนเข้ามาร่วมงานมากมายเช่นนี้แล้ว คือ การประลองใหญ่ครั้งนี้ มันคือการ คืองานใหญ่ของสำนักเจิ้งหยางของข้า หลังจากจบงานนี้คงกลับมาเป็นปกติ อืม ผู้อาวุโสจูเก๋อมาถึงแล้ว อืม ลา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  ตัวปัญหามาแล้ว อาชิว มีใครนินทาวะ บ้าเอ้ย ใครกล้านินทาข้ากันนะหืม ผู้อาวุโสจูเก๋อเชิญทางนี้ สำนักชิงหยุนมาถึงแล้ว ว้าว ศิษย์สตรีของสำนักชิงหยุนงดงามยิ่งนัก ศิษย์ผู้ชายก็รูปร่างไม่แพ้กันเลย สำรวมบ้างเซสำรวมบ้างเซ เจ้าสำนักกงสุลไม่ได้พบกันเสียนานเลย ระดับพลังของท่านลึกซึ้งขึ้นมากนัก ผู้อาวุโส ซือถูผู้ยกยอข้าเกินไปแล้ว อาฮ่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 า พวกเจ้าสามคนนั่งบนฐานการบ่มเพาะระดับเดียวกัน แต่เท่าเฉิงคุนไม่มาต้อนรับเจ้าเลย ไร้มารยาทจริงๆ เฮ้อ ผู้คนกำลังถูกสายลมฤดูใบไม้ผลิ หนุนหลังอยู่ คงไม่แม้แต่จะมองมาที่พวกเรา อาศัยกายวิญญาณลึกลับ ทำตัวยิ่งใหญ่ มันก็ขึ้นกับว่าเจ้าสามารถใช้มันได้ตอนไหน ทำไมข้าไม่เห็นเด็กน้อยลู่จือเลย เออ พูดตามตรง ลู่จือตายแล้ว อ่ะอ่ะ ว่าไงนะ ลู่จือเป็นศิษย์แท้จริงระดับที่สองของสำนักชิงหยุนของเจ้าน่ะเหรอ เป็นไปได้ไง เจ้ารู้หรือไม่ว่าใครเป็นคนทำ ถ้าข้ารู้ว่าใครเป็นคนฆ่าลู่จือแล้วก็ข้าไม่ปล่อยไว้แน่ ไม่ทราบว่าท่านเจ้าสำนักกงซุนคิดว่าศิษย์ที่อยู่ในสำนักของท่าน จะเข้ารอบได้กี่คนกัน ข้าได้ยินมาว่าร่างวิญญาณลึกลับนั้นทรงพลังมาก เฮ้อ แต่ที่แย่ที่สุดคือก็คงเป็นสำนักเหิงหยวน แม้จะพ่ายแพ้แต่เหิงหยวนก็ยังต้องตกต่ำ กว่าชิงหยุนแน่นอน ตึก สำนักเหิงหยวนมาถึงแล้ว สำนักพระเอกมาแล้ว ฮะ นั่นมัน เย่เฉิน เขาเข้าร่วมสำนักกับ สำนักเหิงหยวนได้ยังไงกัน ได้ไง ไม่ใช่ว่าเพราะจุดดันเถียนของเขาถูกทำลาย ก็เลยถูกขับไล่จากสำนักเจิ้งหยางไม่ใช่หรอกหรอ ถ้าไม่มีพลังปราณแล้วจะฝึกฝนได้ยังไง เขามาเข้าร่วมงานประลองระหว่างสามสำนักได้ยังไงกัน เอ๊ะ เจ้าเด็กเย่เฉินนี่ไม่ได้แค่มาหาอาจารย์หรอกเหรอ กลับกลายเป็นหนึ่งในเก้าศิษย์แท้จริง แห่งเหิงหยวนที่เข้าร่วมการประลองใหญ่ได้ไงกัน
หืม เป็นคนที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ
เออเฮ้อเฮ้อ เหิงหยวนอ่อนแอเช่นนี้เมื่อไหร่กัน ระดับรากฐาน ตันก้าที่อ่อนแอกลับเป็นศิษย์ที่แท้จริงได้งั้นเหรอ ไร้สาระจริงๆ
อย่าไปฟังคำพูดไร้สาระ ความแข็งแกร่งของเย่เฉินนั้นสุดยอดมาก เขาสามารถเป็นศิษย์แท้จริงได้ก็ไม่แปลกอะไรเลย
งั้นเหรอ งั้นเหรอ
ไม่ต้องฝึก ไม่ต้องฝืนเกินไปนัก ทำในสิ่งที่ทำได้ก็พอ และทำให้ดีที่สุด
อาจารย์ ข้าคว้าอันดับหนึ่งมาได้ ท่านให้รางวัลข้าได้หรือเปล่า อย่างเช่นให้ข้าหอมสักทีแบบนี้ <laughs>
ถ้าเจ้าได้อันดับหนึ่ง ข้ายินดีเต้นเปลื้องผ้าให้เจ้าโดยไม่มีอิดออดอะไรเลย
อ๋อ
ถอดเลย ข้ายินยอมถอดด้วย
เออเออน้องเย่ เจ้าอยากดูข้าถอดชุดด้วยหรือเปล่า ไม่เกี่ยวกับเจ้าสักหน่อย ข้าไม่สนใจเจ้าหรอก ศิษย์แท้จริงแห่งสำนักเจิ้งหยางมาถึงแล้ว นั่นจีหนิงซวง กายวิญญาณลึกลับ นางช่างงดงามจริง เจิ้งหยางได้รับสมบัติชั้นยอดมาไว้ครอบครองจริง แข็งแกร่งมาก ไม่มีใครในรุ่นเดียวกับนางที่จะเอาชนะนางได้แน่นอน กายวิญญาณลึกลับแน่นอนว่าควรจะได้รับชื่อเสียง ข้าบอกแล้วไง ข้าไม่แนะนำให้เจ้าสู้กับนาง ยังไงเจ้าก็สู้นางไม่ได้
ข้าไม่เชื่อ ข้าไม่เชื่อหรอกว่าจะสู้นางไม่ได้
อืม ดูเหมือนว่านางกำลังมองมาทางนี้ด้วยสิ
เจ้ากำลังมองคนที่ชื่อเฉินเย่อยู่งั้นเหรอ นี่ เจ้าเหม่ออะไรอยู่นะ แม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะแข็งแกร่งมาก แต่ก็อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปล่ะ
อาจารย์ ข้ายังมีความลับอยู่ ท่านอยากจะฟังมันหรือเปล่า
เล่ามาสิ พูดมา
จีหนิงซวง เจ้าของกายวิญญาณลึกลับแห่งสำนักเจิ้งหยางเคย เป็นคนรักเก่าของข้า อะอะอะ ขอบคุณพี่น้องชาวผู้บ่มเพาะทุกท่าน เป็นเกียรติของเจิ้งหยางอย่างยิ่ง เพราะงั้น การประลองใหญ่ของสามสำนักที่จัดขึ้นทุกๆสามปี เริ่มขึ้นได้ เพื่อความเป็นธรรมคราวนี้การประลองจะถูกตัดสินโดยจับฉลาก ทั้งสามสำนักส่งศิษย์หลักเก้าคนเข้าประลองหนึ่งคนจะต้องเข้าประลองตัวต่อตัวจนกว่าชัยชนะนัดสุดท้ายจะถูกกำหนด ในรอบแรกของการประลองคนที่โชคดีจะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้โดยที่ไม่ต้องประลองนี่เป็นกฎดั้งเดิมของการประลองสามสำนักใหญ่ โชคก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของความแข็งแกร่งขึ้นอยู่กับว่าใครจะได้หมายเลขชนะผ่านก่อนกัน ถ้าเกิดพวกเราสองคนถูกจับประลองคู่กันศิษย์น้องโปรดเมตตาข้าด้วย
เฮ้อ อย่าพูดจาเป็นลางสิ
ถ้าได้หมายเลขสิบสี่ก็ชนะผ่านโดยไม่ต้องสู้ อืม หมายเลขแปด ข้าไม่มีดวงเรื่องจับฉลากเลย เฮ้ย อืม เอ๊ะเอ๊ะ อะไรกัน หมายเลขสิบสี่ เจ้าชนะผ่านงั้นเหรอ พระเอกแม่งมาถึงก็ผ่านกันรอบเลยไม่ได้สู้เลย ขี้โกงขี้เป่งไง อะไรนะ งั้นก็หมายความว่าเขาไม่ต้องสู้ เขาจะเป็นคนแรกที่ผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศของการประลองสามสำนักใหญ่งั้นเหรอ เปล่าประโยชน์หน้าระดับพลังของเขาอ่อนแอที่สุดแล้ว ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องแพ้อยู่ดี ได้เข้ารอบไปก็เท่านั้น เออเฮ้อเด็กคนนี้โชคเข้าข้างแล้วจริง เด็กน้อยเจ้านี่สุดยอดเลยจริงๆ
เปล่าเลย ข้าแค่โชคดีเอง ฮ่าฮ่าฮ่าดีมาก เจ้าหนู เจ้าเก่งกาจซะจริง
ฮ่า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 ไม่กล้าไม่กล้า เอ้ย ไม่ใช่ว่าเจ้าเด็กนี่ใช้โชคเหิงหยวนของเราไปหมดแล้วหรอกเหรอ เทียบกับศิษย์ฝ่ายตรงข้ามแล้ว บอกได้คำเดียว แย่
เฮ้ย ข้าให้สองคำ โคตรแย่
ให้สี่เลย ยอดแย่โคตร
เฮ้ย แย่จริงๆนั่นแหละ ศิษย์หลักอันดับหนึ่งแห่งเหิงหยวน หลิวอี้ ศิษย์หลักอันดับสองแห่งเจิ้งหยาง ฮวาหยุน เนี่ยเฟิงปะทะศิษย์หลักอันดับหนึ่งแห่งชิงหยุน กู่อ้าว หนันกงหยูปะทะศิษย์หลักอันดับสี่แห่งเจิ้งหยาง เมิ่งหยุนลัน คารวะพี่สาว ดี
ดูเขาสิ อย่างกับหมีเลย ดูท่าทางเขาสิ อะไรของเจ้า เจ้าจะประลองกันตอนนี้เลยไหมล่ะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ซื่อถูหนานปะทะศิษย์หลักอันดับสองแห่งสำนักชิงหยุน หลี่ชิงหุน ต้วนหยูปะทะศิษย์หลักอันดับสามแห่งเจิ้งหยาน อันจุน เฮ้ย แย่แน่ๆ ข้าสู้ไม่ได้แน่ๆ
เจ้าจะฉลากได้ใคร
อืม คนตรงนั้น เย่หลูเซี่ยปะทะศิษย์หลักอันดับสี่แห่งเจิ้งหยาน ไปยี่ ฉือเหยียนปะทะศิษย์หลักอันดับหกแห่งชิงหยุน หยางซู อืม เฮ้ย
ไม่มีใครแล้วหรือไง ไม่มีใครแล้วหรือไง หยางปิงปะทะศิษย์หลักอันดับหนึ่งแห่งเจิ้งหยาน จีหนิงซวง เอ้ย นี่มันไร้สาระเกินไปแล้ว ก่อนที่จะพบกายวิญญาณลึกลับ ฮวาหยุนเป็นศิษย์อันดับหนึ่งของสำนักเจิ้งหยาง พี่หลิวอี้ตอนใช้พลังได้เต็มที่ยังไม่สามารถชนะนางได้เลย ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึง เขาใช้พลังได้เพียงหกส่วนเท่านั้น หมดสิทธิ์ ไม่ต้องพูดถึงหยางปิงเลย เขาถอดใจไปแล้ว โอ้โหชีวิต เจ้าสองคนกับเนี่ยเฟิงและตัวหยูต้องเจอคู่ต่อสู้ที่ระดับพลังเหนือกว่า การต่อสู้ส่วนใหญ่มีสิทธิ์ที่จะพ่ายแพ้มากกว่าชนะ เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้หรือไง แต่ข้าว่าข้าเอาชนะชายที่ชื่อว่าป่ายยี่ได้แน่นอน ทั้งที่รู้ตัวว่าจะแพ้แต่ก็ยังไม่อยากจะแพ้แบบหลุดลุ่ยเลย พี่น้องทุกคน ข้ามีข้อเสนอ เรากลับกันเถอะไปเที่ยวเล่นกันดีกว่า ไม่เห็นต้องลำบากเลย <laughs> อืม ปักเขาให้ เจ้าเด็กนี่พูดออกมาได้ เจ้าอยากตายหรือไง ทำไมเจ้าถึงได้โง่เช่นนี้ อ่าอ่าข้าแค่พูดล้อเล่น ผู้อาวุโสพระข้าขอโทษ เออ สำนักเหิงหยวน ไม่ต้องกังวลอะไรเลย หนักกงหยูก็ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ต่อให้เข้ารอบรองชนะเลิศได้ ในรอบสุดท้ายก็ต้องแพ้อยู่ดี ส่วนเจ้าเย่เฉินนั้น ระดับพลัง เพียงรากฐานยิ่งไม่ต้องห่วงใย รอบแรก สำนักเหิงหยวน ฉือเหยียนเจอกับสำนักชิงหยุน หยางชูขึ้นเวทีประลองได้ ยังไงก็แพ้อยู่แล้ว ข้าว่าเจ้าก้มหน้ายอมรับความพ่ายแพ้ไปซะ จะไม่ดีกว่าเหรอ ข้าก็กลัวสิ อึ๊บยะว้าฮ่าฮ่ารับไปว้าอึ๊บตายซะเฮ้ยตึกตึกรับไปฮ่ากระจอกข้ารออยู่เลยว้าอุ๊ยเอื้อเอื้อฮะรับดาบข้าไปซะโล่หินทำลายเอื้อเจ้าคิดว่าเจ้าจะเอาชนะข้าได้เหรอเฮ้ยข้าอยากจะขึ้นไปสู้แทนเขาจริงๆ พวกเขาระดับพลังไม่ได้อยู่ระดับเดียวกันเลย มันจบสิ้นแล้วเอื้อเอื้อ สำนักชิงหยุนหยางชูชนะ <coughs> ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ถึงยี่สิบกระบวนท่าเลย คราวนี้เหิงหยวนเจองานยากให้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย <coughs> เป็นไรไหม ข้านั้นไร้ความสามารถพ่ายแพ้ในการประลองครั้งแรกอ่า ไม่เป็นไร เจ้าทำดีที่สุดแล้ว ฝ่ายตรงข้ามแข็งแกร่งเกินไป รอบสอง เริ่มการประลองได้ ฮะอะ คนหายไปไหน นั่นมันวิชาล่องหนกันเหรอ เป็นวิชาที่เยี่ยมเลย ประหยัดเงินได้มากกว่าใช้ยันล่องหนเยอะเลยเนี่ย ดูซิว่าข้าจะใช้เนตรอมตะได้หรือไม่ คัดลอกวิชาเพื่อเอาไปใช้เอง พระเอกแม่งก๊อปปี้อะ ย่า ไปให้พ้นข้า ย่า เยี่ยม เยี่ยมเลย ออกไปหาเงินรอบหน้า เพียงแค่ใช้วิชาล่องหนที่ได้เรียนมาใหม่ครั้งนี้ จะต้องได้เงินเป็นกองแน่ <laughs> สู้ได้ดี จัดการมันเลย ยอดเยี่ยมเลยศิษย์พี่ ฮือ ดูรายชื่อการประลองครั้งนี้แล้ว เกรงว่าสำนักเหิงหยวนจะต้องพ่ายแพ้หมดท่าแล้วสิ อืม เด็กน้อยในระดับรากฐานคนนั้น เขาเป็นศิษย์แท้จริงของสำนักเหิงหยวนงั้นเหรอ สำนักเหิงหยวนวันนี้ก็เหลือเกินจริงเลย เจ้านิกาย นิกายเทียนฉวน ตงหวงไท่ชิน ฝูหยา เจ้าคงว่างมากสินะ ฝูหยาคารวะเจ้านิกาย คารวะท่านเจ้านิกาย อืม ไม่ต้องพิธีรีตองกับข้านัก ท่านเจ้านิกาย ท่านก็มาร่วมสนุกด้วยงั้นเหรอ การวิญญาณลึกลับเกิดขึ้นมาในโลกใบนี้อีกครั้ง แน่นอนว่าข้าต้องมาดูอยู่แล้ว ซวนเฉินออกมาดูเรื่องสนุกสิ อ๋อ นั่นเขาคือซซวนเฉิน ท่านเจ้านิกาย เขาไม่ใช่ว่าถูกผนึกอยู่หรอกเหรอ พาเขาออกมาแบบนี้ มันไม่ใช่ว่าผิดกฎสวรรค์หรอกเหรอ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แค่สี่วันเท่านั้นเอง ไม่มีเรื่องใหญ่อะไรเกิดขึ้นหรอก ยังไงเขาก็เป็นถึงบรรพบุรุษของสามสำนักนี่นา ควรจะมาดูสักหน่อยว่าศิษย์รุ่นหลังของเขาพัฒนาเป็นยังไงบ้าง
สามพันปีผ่านไป ตอนนี้ดินแดนฉูที่ยิ่งใหญ่กลายเป็นเช่นนี้แล้วงั้นเหรอ ฮึ